สำหรับใครสนใจเติมเกม F C Mobile ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมได้ทุกแพ็คภายในเกม รับเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ติดต่อทางเพจจอห์นชาวไร่นะครับผม พร้อมความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าครับ นี่เลยจัดไปเลยฮะทุกคน ใครสนใจอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
มาครับท่านผู้ชมวันนี้มาอยู่กับการแลกเปลี่ยนนักเตะ Hall of Legends นะครับ บอกได้เลยว่างบประมาณเนี่ยมีไม่เยอะ แต่ก็อยากแลกหาโรนัลโดซะหน่อยนะครับ มาเดี๋ยวมาลุยกันผมก็เตรียมมาชุดแรกเรียบร้อยแล้วนะ น่าจะพอน่าจะพอมา ลงทุนเยอะนะ บอกได้เลยว่าขายไม่ได้นะครับ ย้ำก่อนว่าขายไม่ได้นะครับ การแลกเปลี่ยนเดี๋ยวนี้เนี่ย มันไม่มีกำไรแน่นอนครับ ที่ผมมาแบบ ไอ ดี เดียวเนี่ยเพราะมันอย่างนี้แหละ มันไม่มีทุนนะครับ ต้องเข้าใจนิดนึงมาครับแลกเปลี่ยนครั้งแรก จัดไป ปลดล็อก ดุดันไม่เกรง ไม่เกรงดีกว่า อย่าเกรงเลย มาครับจังหวะนี้ Hall of Legends เฮ้ย ไม่เคยได้ลุ้นหรอก แต่ก็อยากลุ้นตลอด มาครับจังหวะนี้ H O L จัดมา ยังไงวัยรุ่น เบลเยียม เยี่ยมหรือเปล่า ซี เอฟ ซะด้วย โอ้โห มาแหวกแนวเลยครับพี่ เก้าสิบเจ็ด เลยนะ เมอร์เทนนะครับ เมอร์เทน เก้าสิบห้า ครับ โอ้โห เอาเรื่องนะแล้วเราก็เตรียมครั้งที่สองเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยว่าจะมาหรือเปล่า โรนัลโดหรือว่า อาร์ ไนน์ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ คาดหวังมากนะครับ เอามาเสริมทีมตอนนี้รู้สึกกองหน้า ทีมหลักเนี่ยรู้สึกน่าเบื่อแล้ว เราอยากเล่นตัวใหม่ๆบ้าง มาครับ ไปครับ จังหวะนี้ ของแท้ต้องบราซิล โอ้โห อังกฤษครับ มาลุ้นกัน ซี บี โอ้ ไม่น่าเหลือนะ จังหวะนี้ เก้าสิบเจ็ด นะ เฮ้ย ถือว่าดีอยู่นะ ดังดังดังมาว่ะ เอาเรื่อง เอาเรื่อง โอเค ที่สามครับ เตรียมมาเรียบร้อย เพิ่มด่วนกันไปเลยมาเรียบร้อยนะ เก้าสี่เก้าสี่ โอเค ครบครับ มา แปดเจ็ด ครบไป ครั้งที่สาม โอ้ย เหนื่อยจะลุ้นจริงๆ แต่ เก้าเจ็ด มา เก้าหก มาก็ไปแลกเป็นแต้มได้นะครับ โทเค็นเอาไปแลกท็อป ห้าสิบ ได้นะทุกคนโอเคครับ จังหวะนี้ สุดแน่นอน ฟึบ อิตาลี มาบีวะ เอซีมิลาน โอ้โห เก้าสิบห้า ว่ะ โอ้โห เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า ครับ ต้องแลกต่อครับ มาต่อกันเลยฮะ ชุดที่สี่เหมือนเดิมนะครับ <laughs> เหนื่อยครับ บอกได้เลย พอเวลามา เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า สองตัวก็คือจบเลยนะ คือถ้าได้แบบสัก เก้าสิบหก ก็ได้ไปแลกแต้มกันบ้างนะ จัดมาครับ จังหวะนี้กดเลยขี้เกียจรอแล้ว ยังไงวัยรุ่น ฟาบโครเอเชียว่ะ ซี บี ว่ะ โอ้โห สโมสรแบบนี้อันตราย วีด้าครับ โอ้ เรียบร้อย ต้องแลกต่อสุดท้ายครับ เรามาอยู่กันที่ชุดสุดท้ายแล้ว โอ้โห บอกได้เลยว่า เก้าสิบเก้า มาหน่อย ไม่เอาร้อยหนึ่งก็ได้ เอา เก้าสิบเก้า มาหน่อย ยังไม่เห็นเลยนะ โอ้โห ลุ้นยากจริงฮะ ใครที่ได้ เก้าสิบเก้า ขึ้นไป คอมเมนต์กันหน่อยนะ ว่าได้ตัวไหนกันบ้าง คอมเมนต์มาเลย อยากรู้ อยากอิจฉาตาร้อน จัดมา วัยรุ่นแสงสอง ไป ฟืบ บราซิล โอ้โห อังกฤษ ซี บี ว่ะ อืม อืม อ่ะ ดังว่ะ ดังว่ะ ก็ยังดีวะ ส่งท้ายด้วย เก้าสิบเจ็ด นะครับ ก็ โอ้โห จบกันไปสำหรับการแลกเปลี่ยน HOL เดี๋ยวเราจะมาอีกแน่นอน แต่เป็น ไอ ดี อื่นนะ ไอ ดี หลักนี่คือไม่มีงบแล้ว หมดแล้ว โอเคครับ ก็ขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามารับชมนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วย ใครที่เข้ามาใหม่ฝากกด Subscribe หน่อยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย